บ้านของนายฟักนี่อยู่บนตลิ่งของแม่น้ำ เดินลงบันไดก็เป็นสวนปลูกผักไว้กินไว้ขายในช่วงน้ำหลาก ต้องทำอะไรที่พอขุดขึ้นมาพอน้ำลงก็ขุดหลุมเอาลงไป ปลูกใหม่ แม้ว่าไม่ได้ขายก็ยังได้กินโดยเฉพาะพวกผักที่ใช้ในการปรุงต้มปรุงลาบ ต้นหนาวนี่น้ำเริ่มลงจะตัดไม้ไผ่ในสวนมาทำเพิงนั่งเล่นนอนเล่น ไม่อยากขึ้นมานอนบนบ้านก็นอนที่เพิงปักเบ็ดไปด้วย ไฟฟ้าก็ต่อสายจากบ้านลงไปพอได้เปิดให้แสงสว่าง เครื่องครัวก็มีเท่าที่จำเป็นไม่ได้ขนลงไปเยอะ เพราะว่าน้ำจะท่วมสวนทุกปี นายฟักต้องรื้อเพิงทุกปีเอาไม้เก่าไว้ทำห้างบวบห้างแตง แล้วก็เผาทิ้งไปบ้างเพราะว่าส่วนหนึ่งจะโดนมอดเจาะ จนใช้งานอะไรไม่ได้แล้ว นายฟักจะตัดไม้ไผ่มาเหลาเป็นคันเบ็ดทุกปีเอาไว้ปักตอนต้นฝน ไปจนถึงน้ำขึ้นสูงหาที่ปักไม่ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนมาใช้เบ็ดป่อมหรือว่าเบ็ดทุ่นแทน โดยมัดสายเบ็ดติดกับขวดพลาสติกหรือไม่ก็พวกโฟมฟองน้ำอะไรพวกนี้ เหยื่อที่จะใช้เกี่ยวเบ็ดก็จะเป็นไส้เดือนซึ่งหาไม่ยากเพราะว่าที่บ้านปลูกกล้วยเอาไว้เยอะใช้เสียมขุดเข้าที่รากกล้วยก็เจอแล้ว แต่บางครั้งก็เปลี่ยนเหยื่อใหม่เป็นกุ้งหอยปูปลาหรือไม่ก็กบเขียดตัวเล็กๆแล้วก็แมงกะชอน ให้เหยื่อเคลื่อนไหวแล้วปลาก็จะเข้ามาฮุบ แม้ว่าพวกปลาจะเข้ามาฮุบจนติดเบ็ดแต่ก็ใช่จะได้ทุกตัวเพราะว่าบางตัวแรงมากดิ้นจนสายเบ็ดขาดหรือไม่ก็ตัวเบ็ดนี่ราเหยียดเลย โดยเฉพาะปลาไหลหากเอาไม่ทันก็ต้องมาซ่อมเบ็ดกันใหม่อีก นอกจากนี้ยังมีพวกงูที่มากินเหยื่อที่เกี่ยวเบ็ดอีกด้วยโดยเฉพาะงูปลาตัวเล็กๆงูพวกนี้จะไม่กินไส้เดือนหากเกี่ยวเบ็ดด้วยกบเขียดเนี่ยต้องหมั่นดูหากมันติดเบ็ดแล้วจะเหมือนปลาไหลที่พันเกี่ยวไปมาเนี่ยทำให้เสียหายได้ เวลางูพวกนี้ติดเบ็ดแล้วเอาทัน นายฟักก็จะถอนเบ็ดออกแล้วฟาดงูกับพื้นจนมันตาย แล้วถึงจะปลดเบ็ดออกด้วยความขยะแขยงเพราะว่าแกเป็นคนเกลียดงูเอามากๆแต่มีอยู่คนหนึ่งที่ปักเบ็ดและวางข่ายดักปลา ถ้าหากว่ามีงูติดเบ็ดติดตาข่าย จะ ปลดไปลอกหนังเสร็จแล้วก็เอาสากกระเบือทุบเอาเกลือเคล้าแล้วตากแดดปิ้งหรือว่าทอดกินกับข้าว วิธีนี้เหมือนกับปลาไหลแต่ว่ามันไม่ง่ายเพราะว่าต้องเอามีดกรีดท้องแล้วลอกหนังทิ้ง นายฟักเคยกินแต่ปลาไหลไม่เคยกินงูเลยไม่รู้รสชาติของงูแดดเดียวว่ามันจะอร่อยมากแค่ไหนไม่อยากจับด้วยซ้ำ ขนาดเห็นอยู่ไกลๆยังขนลุกเลย คนที่ในฟักว่าเนี่ยเป็นรุ่นพี่ แก่กว่าสัก 5-6 ปี มีอาชีพหาปลาโดยวางข่ายแล้วก็โยงเบ็ดปักเบ็ดทอดแหตามริมฝั่งบ้างเพราะว่ากลัวน้ำลึกมุดน้ำไม่เก่ง ชื่อพี่ประยงพี่ประยงหรือว่าพี่แหล่เนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบกินงูโดยเฉพาะงูสิงงูเห่า แม้แต่งูตัวเล็กๆที่ติดเบ็ดติดข่าย หากเป็นงูสิงงูเห่าแล้วเอาเนื้อเอาหมูเห็ดเป็ดไก่มาแลกแกก็ไม่ยอม บ้านของพี่แหล่เนี่ยอยู่ใต้ตลิ่ง ปลูกบ้าน สูงกันน้ำท่วมใต้ถุนบ้านมีแคร่ไม้ไผ่เอาไว้นอนเล่นแล้วก็มีเล้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไว้กินไว้ขาย เป็ดไก่ที่พี่แหล่เลี้ยงเนี่ยโตเร็วมากเพราะว่าปล่อยมันหากินเองบ้างตามธรรมชาติ ปลาที่หาได้ส่วนหนึ่งจะสับๆให้เป็ดไก่กินหากเป็นตัวเล็กก็จะโยนให้ทั้งตัวเลย ตัวไหนคาบได้ก่อนก็ใช่ว่าจะได้กินอย่างสะดวกเพราะจะมีตัวอื่นๆที่ตามมายื้อแย่งอุตลุดเป็ดที่กินปลาพวกนี้ เนื้อแน่นกินอร่อยแล้วก็ขายได้ราคา คนหาปลามักจะกินปลาเป็นอาหารหลัก นายฟักเองก็หนีไม่พ้นปลาแม้ไม่มีปลาสดก็ยังมีปลาแห้งปลาส้มปลาร้าที่ทำไว้กินทุกปี โดยเฉพาะปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลยสำหรับลูกอีสานขนานแท้ เสบียงแบบนี้มีไว้ไม่เสียหลายแล้วก็ยังประหยัดค่าอาหารได้เยอะ บางครั้งเพื่อนฝูงมาหาก็เอามาเป็นของฝากให้ติดไม้ติดมือกลับได้ด้วย เพื่อนฝูงมาหาอีกคนก็มีของฝากมาให้เป็นการตอบแทนบางคนหิ้วเหล้าหิ้วเบียร์มาก็ทำกับแกล้มให้แล้วก็ตั้งวงกันจนมืดค่ำบริเวณสวนจะแผ้วถางบ่อยๆก็เลยไม่มีหญ้าขึ้นรก กอไผ่กับต้นกระโดนก็ให้ความร่มรื่นในช่วงบ่ายเอาเสื่อไปปูนอนก็หลับได้อย่างเต็มอิ่มโดยเฉพาะร่มไผ่แม้จะใบเล็กเรียว แต่นี่แหละคือสุดยอดของร่มไม้ทั้งปวง พี่แหล่แกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็นฝูงต้องป้องกันระวังอย่างดีทั้งงูทั้งสุนัข ใหม่ๆสุนัขของพี่แหล่ก็ไล่งับเป็ดไก่จนตายไปหลายตัวแล้วพี่แหล่ก็ลงโทษโดยการตีเอาบ้างไม่ให้อาหารบ้างเป็นการลงโทษสุนัขก็เลยไม่กล้ากัดเป็ดกัดไก่ของพี่แหล่อีก แต่ว่าพี่แหล่ก็ยังมีศัตรูอยู่อีกอย่างที่ต้องระวังคือพวกงู แม้ว่าจะเอาข่ายดักปลาที่ทิ้งแล้วมาขึงรอบเล้าก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดี แถวบ้านในฟักนี่ไม่ค่อยมีงูพิษที่เห็นบ่อยก็คืองูเขียวแล้วก็งูเหลือม แม้จะเป็นงูที่ไม่มีพิษแต่แกก็ไม่ถูกชะตาพวกมันเอาซะเลย บางครั้งแกนอนเล่นอยู่ใต้เพิงเห็นมันเลื้อยอยู่ถึงก็สะดุ้งขนลุกใจหายวาบชนิดขวัญหนีดีฝ่อเลยล่ะ ในภาวะของการเผชิญหน้าคงไม่มีอะไรดีกว่าการเผ่นออกมาตั้งหลัก แล้วหาท่อนไม้ติดมือค่อยๆก้าวเข้าไปเอาท่อนไม้เคาะไปด้วยสายตาก็สอดส่องมองหาแทบไม่กระพริบตา จนมั่นใจว่ามันหนีไปแล้วถึงจะเข้าไปในเพิง พี่แหล่นี่จะพายเรือวางข่ายดักปลาอยู่ห่างฝั่งประมาณสักหนึ่งลำเรือไม่กล้าออกไปไกลกว่านี้ ปักเบ็ดก็ไม่มีการล้ำเขตแดนกันคนหนึ่งไม่เกิน20คันได้บ้างไม่ได้บ้างไม่มีปัญหาแต่เมื่อลงแรงแล้วก็จะต้องได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับโชคและวาสนาในแต่ละวัน งูที่จะติดเบ็ดจะเป็นงูกินปลาตัวเล็กเท่านิ้วมือ แต่มันก็เป็นอาหารโปรดของพี่แหล่เพราะว่าตัวไหนตัวนั้นก็จะกลายเป็นงูแดดเดียวให้พี่แหล่ทอดหรือปิ้งกินกับข้าวได้เลยเชียวแหละ พี่แหล่บอกว่าลอกหนังงูทิ้งแล้วเอาสากหรือท่อนไม้ทุบที่ตัวของงูเพื่อให้กระดูกแตกแล้วก็ จะออกแบนๆจากนั้นก็ตัดเป็นชิ้นเอาเกลือเคล้าไปตากแดดวันไหนแดดเปรี้ยงแต่เช้าก็ตากได้เลยพอเที่ยงก็พลิกอีกด้านกว่าจะเย็นก็เป็นอันเรียบร้อย มีอยู่วันหนึ่งในฟักเดินไปดูพี่แหล่ เห็นพี่แหล่กำลังลอกหนังงูกินปลาอยู่เลยได้เห็นการทำตั้งแต่แรก โดยเริ่มจากเอามีดกรีดหน้าท้องของงูเป็นทางยาวแล้วก็บั้งที่คอ จากนั้นก็ถลกหนังดึงไส้ทิ้งแล้วเอาไม้ทุบตัดเป็นชิ้นล้างน้ำให้สะอาดก่อนจะเอาเกลือเคล้า แล้วก็ไปผึ่งตากแดด วันนั้นพี่แหล่ได้พวกงูกินปลาเยอะมากเป็น10ตัว ในฟักเดาเอาว่าติดข่ายดักปลาเพราะว่าพี่แหล่วางข่ายดักปลาเอาไว้เยอะ หนังงูที่พี่แหล่ลอกออกนั้นไม่ได้ทิ้งแต่จะตัดเป็นชิ้นๆรวมทั้งไส้งูกับหัวงู แล้วก็เอาให้เป็ดไก่กินสดๆจะได้ไข่ดก เป็ดไก่ที่พี่แหล่เลี้ยงไม่เคยเป็นโรคห่าหรือว่าอหิวาตกโรคตายเลย ทั้งที่ไม่เคยหยอดวัคซีนป้องกันแต่อย่างใด ช่วงน้ำขึ้นเป็นช่วงที่ต้องให้ความเอาใจใส่ดูแลกันมากหน่อยเพราะว่าพวกงูนี่จะมาตามน้ำทั้งงูเล็กงูใหญ่ทั้งมีพิษและไม่มีพิษ พี่แหล่จะวางข่ายลอยไว้ตามริมฝั่งโดยให้ข่ายอยู่เหนือน้ำนั้นประมาณคืบหนึ่งเพื่อดักงูที่ลอยมากับน้ำ วันไหนวางข่ายอย่างนี้แล้วจะไม่ไปไหนก็ จะนั่งดูทุ่นถ้าขยับผิดสังเกตก็จะลงเรือไปปลดเอางูที่ติดข่ายไว้เป็นอาหารแล้วก็งูที่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับความถี่ความห่างของข่ายด้วย ส่วนใหญ่แล้วพี่แหล่จะได้แต่งูเล็กๆขนาดนี้เท่านิ้วมือ แต่เหมาะ สำหรับทำงูแดดเดียวเพราะว่ามันไม่ใหญ่จนเกินไป ตัวไหนดิ้นนักก็เอาท่อนไม้ทุบหัวจนแบะแต่งูก็ไม่ตายง่ายๆเพราะมันยังขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้อยู่ก่อนจะโดนไปอีกหลายทุบจนตาย ช่วงนี้ในฟักเองก็เริ่มรื้อเพิงบ้านแล้วเป็นบางส่วนเพราะว่าน้ำท่วมทุกปี พืชผักก็ทยอยเก็บทยอยขุดเอาตามที่น้ำท่วมถึง น้ำขึ้นใหม่ๆก็ปักเบ็ดสนุกมากได้ปลาดุกปลาช่อนทุกวัน พี่แหล่ทั้งปักเบ็ดทั้งวางข่ายได้ทั้งปลาได้ทั้งงูไว้เป็นอาหาร ระดับน้ำสูงขึ้นทุกวันจะปักเบ็ดก็หาที่ปักไม่ค่อยได้ เมื่อน้ำนองตลิ่งต้องเปลี่ยนมาเล่นเบ็ดป่อมหรือว่าเบ็ดทุ่นแทน จะได้แต่พวกปลาตัวเล็กๆพอได้กินเท่านั้นน่ะ ช่วงที่น้ำขึ้นใหม่ๆเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องระวังให้มากเพราะพวกงูต่างๆมันจะมากับน้ำ คนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อย่างพี่แหล่ต้องยิ่งระวังทั้งกลางวันกลางคืน แต่พี่แหล่ก็ตัดปัญหาได้เยอะเพราะว่าจะขายเป็ดขายไก่ไปเหลือเอาไว้ไม่กี่ตัวพอน้ำลงก็ได้ลูกเป็ด ลูกไก่รุ่นใหม่เลี้ยงต่อ ไม่ต้องไปซื้อ พี่แหล่จะทำเล้าหนีน้ำชั่วคราวให้เป็ดไก่ อาหารสดก็หายากหน่อยก็เก็บผักบุ้งผักตบชวามาสับๆแล้วก็ต้ม ใส่กับ รำข้าวให้มันกิน งูที่มากับน้ำส่วนใหญ่จะเป็นงูเหลือมแต่ไม่ว่าจะเป็นงูอะไรหากเข้าบ้านใครแล้วก็เล่นเอาคนในบ้านขวัญหนีดีฝ่อได้ทั้งนั้นแหละ บางคนเอาข่ายมาขึงรอบๆบ้านป้องกันงูเข้ามา เวลาจะเข้าจะออกก็ยกเท้าก้าวข้ามข่าย ซึ่งวิธีนี้ได้ผลเพราะว่างูจะติดข่ายหรือไม่ก็เลื้อยหนีไปทางอื่น บ้านพี่แหล่เนี่ยจะมีพวกงูเนี่ยไปเยี่ยมเยียนมากกว่าบ้านหลังอื่นเพราะว่าพี่แหล่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้เยอะซึ่งสัตว์เลื้อยคลานอย่างงูเหลือมเนี่ยมันจะชอบมาก ในฟักได้ข่าวว่างูเหลือมตัวใหญ่มาติดข่ายที่พี่แหล่ดักไว้ก็เลยรีบไปดู ตอนนั้นพี่แหล่กำลังปลดงูเหลือมออกจากข่ายแต่มันไม่ง่ายเพราะงูเหลือมตัวนั้นมันพันเอาจนข่ายยุ่งไปหมด มีทางเดียวคือยอมสละหรือยอมเสียข่ายถึงจะได้งูเหลือมตัวนั้น ขนาดของงูเหลือมตัวนั้นเท่าแขนเห็นจะได้ถือว่าขนาดยังกลางๆเพราะว่าตัวใหญ่เท่าขาก็เคยเห็นมาแล้ว พี่แหล่ยอมเสียข่ายช่วงที่งูเหลือมพันอยู่โดยใช้กรรไกรตัดจนขาด และเอาเชือกร้อยให้เป็นผืนเดียวกันส่วนงูเหลือมตัวนั้นก็โดนพี่แหล่สำเร็จโทษโดยการเอาท่อนไม้ทุบจนตายคามือ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนชำแหละโดยเอาเชือกยาวๆมัดปลายด้านหนึ่งเข้าที่คองูเหลือมแล้วก็โยนปลายเชือกอีกด้านพาดกิ่งมะม่วงแล้วมัดพอแน่น ให้คอคนกับคองูอยู่ระดับใกล้เคียงกันก็เป็นอันใช้ได้ พี่แหล่ก็ลับมีดปลายแหลมกับหินกากเพชร เสร็จแล้วก็เอาปลายมีดจิ้มเข้าใต้คองูเหลือมนั้นจากนั้นก็ลากยาวลงมาจนเกือบจะถึงหางงูแล้วก็ดึงพวงไส้ใส่ถังหิ้ว เลือดสดๆแดงๆส่งกลิ่นคาวจัดมีชามรองกันเปื้อน จากนั้นพี่แหล่ก็ค่อยๆถลกหนังงูเหลือมจนเห็นเนื้อขาวจั๊ว หนังงูเหลือมผืนนั้นก็ถูกนำไปพาดกับราวไม้ไผ่ตากแดดเห็นแต่ละขั้นตอนแล้วแหมรู้สึก ขนลุกสยดสยองสุดๆเลย จากนั้นพี่แหล่ก็หย่อนเชือกลงแล้วตัดงูเหลือมเป็นท่อนขนาด1 คืบ ได้10 กว่าท่อน เอาใส่กะละมังไว้แล้วก็กำพวงไส้ในถังหิ้วออกมาเอามีดกรีดตามขวางจนขาด ในไส้งูเหลือมมีแต่ซากหนูเน่าแล้วถึง2ตัวทรงกลิ่นเหม็นมากต้องเอามืออุดจมูก แล้วพี่แหล่ก็จับซากหนูทั้ง2ตัวใส่ถุงพลาสติกเพื่อจะไปฝัง พวงไส้ก็ถูกสับเป็นชิ้นเล็กๆเอาไปให้เป็ดไก่กิน เสร็จแล้วพี่แหล่ก็นั่งพักเหนื่อยคิดหาวิธีว่าจะทำเมนูงูเหลือมอะไรดี เป็ดไก่นับสิบ ยื้อแย่งอาหารโปรดที่พี่แหล่เอาไปให้นะเสียงลั่นดังไปหมด บางตัวได้ชิ้นไปแล้วก็กางปีกหนีโดยที่เพื่อนของมันก็ไล่ตามทั้งที่ในกะละมังยังเหลืออยู่ ท้องไส้ในฟักนี่ลั่นโครกครากมานานแล้วจนทนไม่ไหวต้องปล่อยออกมา เล่นเอาน้ำตาเล็ดคอเปรี้ยวคอขมเหมือนกับคนเมารถเมาเรือแล้วก็อาเจียนทีเดียว แกก็ถามพี่แหล่ที่ตอนนั้นพี่แหล่กำลังนั่งพ่นยาเส้นอยู่ แล้วจะเอาไปทำอะไรกินน่ะ ต้มจิ้มแจ่ว ผัดเผ็ดก็อร่อยไม่ใช่เหรอพี่ก็แน่อยู่แล้ว เอาแล้วทำไมไม่แบ่งเอาไปขายบ้างล่ะครับไม่รู้จะเอาไปขายให้ใคร หากเป็นงูสิงงูเห่าก็มีแต่คนแย่งซื้องูเหลือมไม่ค่อยมีใครกินกันนะ เนื้อไม่อร่อยไงครับแน่นอน ราคามันต่างกันเยอะ เจ้านี่เอาไปขายก็ไม่ได้ราคาสู้งูสิงงูเห่าไม่ได้ราคาดีกว่ากันทั้ง 2-3 เท่า แล้วนี่พี่แหล่คนเดียวจะกินหมดเหรอ ต้มไว้เก็บได้หลายวันเอาไปกินนะ ไม่เอาอะครับ พี่แหล่ก็ทิ้งก้นบุหรี่ยาเส้นแล้วก็ตักน้ำใส่หม้อใบใหญ่ขึ้นตั้งไฟ ตามด้วยผักสมุนไพรที่พอจะหาได้เป็นการดับคาว ซึ่งต้องใช้เวลาต้มเป็นชั่วโมง ในฟักก็เดินกลับบ้านด้วย ใจคอไม่ค่อยสู้จะดีนักแต่สักพักท้องไส้ของแกมันก็ปั่นป่วนขึ้นมาอีกจนต้องวิ่งไปโก่งคอขันที่โคนต้นมะม่วงหน้าบ้าน ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นอยู่ในความทรงจำของแกตลอดมา เวลาเห็นงูที่ไหนมักจะออกอาการขยะแขยงท้องไส้ปั่นป่วนทุกครั้ง ที่ผ่านมาในฟักฆ่างูมาแล้วนับตัวไม่ถ้วนเพราะมันมาติดเบ็ด แต่ละตัวจะถูกฟาดลงกับพื้นแรงๆถ้ายังไม่ตายก็จะฟาดซ้ำจนมันตายแล้วถึงจะปลดออกจากเบ็ด ขณะที่จับต้องมันนั้นรู้สึกว่าตัวมันนิ่มมากเหมือนไม่มีกระดูก จนบางครั้งอดคิดไม่ได้ว่ากระดูกของมันคงจะแตกหักเป็นชิ้นๆแต่กว่ามันจะตายคงจะเจ็บปวดมาก ซึ่งนายฟักก็ไม่สามารถจะรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นเพราะว่ามุ่งมั่นที่จะฆ่ามันให้ตาย วันเวลาล่วงเลยมาหลายปี อายุแกก็มากขึ้นมากขึ้นโรคภัยไข้เจ็บก็รุมเร้า เดี๋ยวปวดนั่นปวดนี่ไม่มีเงินไปหาหมอก็ได้แต่นวดยาหม่อง คิดแต่ว่าอีกหน่อยก็คงจะดีขึ้นเองบางครั้งก็รู้สึกปวดทรมานจนต้องสูดปากโอยโอยโอย พี่แหล่นะเริ่มมีความผิดปกติทางผิวหนังเหมือนคนที่เป็นโรคกลากเกลื้อน บางจุดเป็นวงใหญ่มากเห็นแล้วน่าตกใจ ไปซื้อยาเอามาทาเองก็แล้วไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็แล้ว ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยแล้วรอยด่างก็เริ่มคล้ำบางรอยก็ออกเป็นสีน้ำตาลสลับกันเป็นลาย นายฟักก็ถามพี่แหล่ว่ารู้สึกยังไงกับโรคผิวหนังที่ว่านี้ พี่แหล่ก็บอกว่าก็ปกติดีไม่ได้คันถึงขนาดต้องเกา พี่แหล่บอกว่าไม่รู้มันเกิดจากสาเหตุอะไร ตอนแรกก็เป็นรอยด่างเล็กๆไม่กี่จุดแล้วค่อยๆขยายมากขึ้นกระจัดกระจายไปทั้งตัว นายฟักมองลายตามตัวของพี่แหล่นะมันเหมือนลายของงูเหลือม เพราะว่าบางจุดจะเป็นสีดำตัดกับผิวที่ออกสีน้ำตาลมองยังไงก็เป็นลายงูเหลือม พี่แหล่กับนายฟักต่างฆ่างูมาแล้วนับตัวไม่ถ้วนเหมือนกัน แต่ผลกรรมที่ตามมานั้นคนละแบบคนละอย่าง พี่แหล่นะไม่รู้สึกปวดอะไรในขณะที่ นายฟักนี่ปวดตามเนื้อตามตัวเป็นบางครั้ง บางคราวเหมือนก็จะตอกย้ำว่าเวรกรรมนั้นมันมีจริงครับ
เรื่องเวรเรื่องกรรมอีกเรื่องท่านผู้ฟัง พระยาสุปกรณ์บรรณสารเล่าให้พันโทพระพินิสราฟังบอกว่าที่บ้านท่ามาปรางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก มีจีนคนหนึ่งชื่อเหงา มีเมียเป็นคนไทยชื่อนางสาย สองคนผัวเมียนี่ทำมาหากินด้วยการตั้งร้านผัดหมี่ทำเกาเหลาขาย เป็ดไก่ที่จะต้องใช้ในการปรุงอาหารนั้นเขาเลี้ยงไว้เอง เลี้ยงไว้ในบ้านน่ะแล้วก็เอาไว้ฆ่าด้วยทำทยอยกันไปโดยไม่ต้องอนาทรร้อนใจ การค้าก็เจริญมาตามลำดับ อยู่มาเมื่อปี 2441 นางสายซึ่งเป็นเมียก็ป่วยเป็นโรคอหิวาตกโรค จีนเหงานี่ก็เลยเชิญขุนเภสัชพิเศษ ซึ่งไปอยู่ที่ตำบลนั้นไปทำการรักษา ขณะที่อาการของนางสายกำเริบมีลมตะคริวเข้าท้อง ปวดมวนร้องครวญครางอยู่ ขุนเภสัชก็ตรวจดูเส้นลมตามร่างกายของนางสายเพื่อที่จะได้เลือกวางยาดับความเจ็บปวด ขณะที่ตรวจอยู่คลำพบในท้องนางสายตรงใต้ลิ้นปี่ มีก้อนกลมๆก็รู้สึกว่าบีบกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่ในนั้นราวกับกระเพาะไก่ ไก่ที่บริโภคข้าวเปลือกลงไปใหม่ๆธาตุไฟยังไม่ย่อยให้ยุบลงไป ขุนเภสัชมีความประหลาดใจก็พูดขึ้นดังๆว่าทำไมในท้องจึงมีกระเพาะไก่เต็มไปด้วยข้าวเปลือกเกิดขึ้นได้แล้วก็เรียกจีนเหงาสามีมาคลำดูด้วย พอคลำดูแล้วก็ถามว่ามีกระเพาะไก่อยู่จริงหรือเปล่าเหมือนกระเพาะไก่ไม่มีผิด จีนเหงาก็นิ่งเงียบไม่ตอบ แต่สังเกตเห็นว่าจีนเหงามีอาการตกใจ ขุนเภสัชก็บอกว่าเมียลือเนี่ยเจ็บเนี่ยอาการหนักมากโทษครั้งนี้เพราะว่าลือกับเมียลือฆ่าเป็ดไก่มาทำของขายมากต่อมาก จีนเหงาก็ตกใจถามว่าจะทำยังไงดี นางสายภรรยาจึงจะหาย นอกจากให้ยาบริโภคตามสมควรแล้ว ขุนเภสัชก็บอกให้จีนเหงานี่จัดหาดอกไม้ธูปเทียนเครื่องบูชามา แล้วก็ให้หันหน้าตรงต่อหลวงพ่อพระพุทธชินราช ตั้งความสัตย์สาบานตนว่า ขอให้เมียข้าพเจ้าหายเจ็บเถอะ ข้าพเจ้าจะเลิกไม่ฆ่าไก่ฆ่าเป็ดทำของขายอย่างที่เคยทำมาแล้ว จีนเหงาก็อยากให้เมียหาย ก็ทำตามแต่ก็ยังมีแก่ใจ นึกตั้งข้อแม้พูดออกมาว่า ถ้าเมียไม่หาย ถ้าเมียตาย ก็จะ ขายไก่ต่อว่าอย่างนั้น พอเสร็จพิธีสัตยาธิษฐานแล้วไม่ช้าก็รู้สึกว่าอาการปวดร้องครวญครางของนางสายก็ค่อยทุเลาขึ้น ขุนเภสัชตรวจดูอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่า กระเพาะไก่ที่เต็มไปด้วยข้าวเปลือกในท้องนางสาย เมื่อตอนก่อนเนี่ยหายไปแล้วให้จีนเหงาคลำดูบ้าง ก็เป็นอย่างนั้นจริงก็บอกอย่างดีใจว่าคราวนี้ไม่มีกระเพาะไก่แล้ว ต่อจากนั้นอาการป่วยของ นางสายก็คลายลงเป็นลำดับไม่ช้าก็หายเป็นปกติ จีนเหงาก็รักษาคำสัตย์ปฏิญาณอย่างมั่นคงโดยเลิกฆ่าเป็ดฆ่าไก่ทำอาหารขาย โดยเด็ดขาด อาการโรคของนางสายที่หายได้อย่างประหลาดนี้ก็ทำให้ขุนเภสัชนี่งงเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นผลของกรรมอย่างชัดเจน แต่ด้วยอำนาจความเชื่อมั่นของจีนเหงาที่ทำตามขุนเภสัชด้วยความจริงใจ มั่นใจในพุทธานุภาพซึ่งสิงสถิตอยู่ที่หลวงพ่อพระพุทธชินราช กลับทำให้นางสายหายป่วยได้อย่างรวดเร็วเป็นการแสดงผลทั้งทางชั่วทางดีให้ปรากฏในปัจจุบัน ชาวพุทธทั้งหลายครับไม่ควรประมาท เชื่อว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีความดีความชั่วไม่มีตายแล้วไม่เกิดอีกครับ อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยครับบาปกรรมเปล่าๆ